ด้วยนะครับอีกฟ้าแรกที่เพิ่งประกาศสดๆร,ร้อนๆเลยจาก National Cross Competition นะครับรางวัล Preliminary f a v o r i t e Fan Board ครับได้แก่ ต่อไปยินดีกับเพชรชมพูมยท .10 ทีมขวานบุญเจพิมล<อ>ที่สุชที่ top 20ของเรานะครับเชื่อว่าโดนใจฟแฟนนางงามกันอย่างที่สุดเลยทีเดียวนะตอนนี้เลยนะครับนีคือช o p 2 นะครับจะเป็นมิสยูเนเวอร์สไทยแลนด์2024เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในเวทีมิสยูเนเวอร์ส2024ที่เม็กซิโก,โกนะครับ ใไทยสุร so feel ิย okay yeah. hey. so hmm, ังงสวัสดีครับสัสดีค่ะเป็นไงบ้างครับตอนนี้เดีตื่นเต้นมาก่ะแล้วก็ดีใจและเป็นเกียรติมากี่ไ้าปในยูเนต้องสิกค่ะอเียเป็นการดีๆด้วยนะครับ Talk to everyone about right that. Congratulations. And how do you feel tonight? It's so good to be back, and I'm here to finish what I have started. Yeah. The you need your บาฮาซาบก้าวที่สุดสุดที่สัจจะและชายยอดเยี่ยมี่ได้กับเป็น third runner up Miss Universe Thailand 2024 I am Antonia Horso, your Miss Universe talent 2023 and first runner-up Miss Universe 2023.